สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้กล้วยฟลอริดานะคะ นี่ค่ะ ตอนที่ได้มาก็จะมีแต่เง่านะคะ แล้วก็มีรากแบบนี้ค่ะ รากดำๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ ใครที่ชำไม่เป็นนะนะคะ แนะนำว่าให้ เอามาแช่น้ำเปล่านะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ หาภาชนะที่พอที่จะท่วมแค่ตรงบริเวณข้อเขานะคะ ตรงตรงข้อเขา เนี่ยนะคะ ก็จะวางทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลาอันนี้ก็ ประมาณเจ็ดวันนะคะ ครบหนึ่งสัปดาห์พอดี แต่ถ้าในกรณีที่แดดร้อนจัดเราก็จะหาแบบ ถุงปุ๋ยเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ มาวางแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ตรงตรงที่นุ้ยวางจะเป็นจุดที่ประมาณว่า ตอนอ่า สายๆอะค่ะ แดดมันจะร้อนมากนะคะ น้ำอะปริมาณน้ำตรงนี้จะ ร้อนมากๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้ ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ มันก็เลยเป็นเย็นจัดนะคะ นะคะ สัญญาณดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ รากแบบนี้ก็ลงปลูกได้เลยนะคะ การแช่น้ำนี้ก็จะดีอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้ อันนี้เป็นเง่าเล็กนะคะ ถ้าเป็นเง่าใหญ่ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็ประมาณข้อนี้นะคะ ตัวนี้การแช่น้ำก็จะช่วยในการล้างพวก ไข่หนอนหรือว่าแมลงต่างๆที่อยู่ในเง่านะคะ พวก หนอนกออะไรพวกนี้ค่ะ ที่จะให้ให้เขาตายไปนะคะ แต่ก็มาดูกันอีกทีสำหรับ เง่าไหนที่เป็นหนอนกอนะคะ ถ้าหากเขามีรากออกมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ตัวนี้เป็นเง่าที่ขุดสดมานะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีหนอน เนี่ยค่ะ เขาก็จะมี ประมาณเนี้ยค่ะ คิดว่าไม่ใช่หนอนกอนะคะ อาจจะเป็นการ ขุดพลาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จับมาแช่น้ำแบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวกะว่าจะแช่ให้ครบเดือนนะคะ หรือประมาณเดี๋ยว ลองดูว่า สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เนี่ย ตัวเปลือกของเขาเนี่ยค่ะ พอแช่ปุ๊บเขาก็จะยุ่ยง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะลอกได้นะคะ เนี่ย ตัวของตัวเปลือกตัวเนี้ยค่ะ มัน อ่า ถ้าโดนน้ำโดยปกติเขาก็ยุ่ยอยู่แล้วนะคะ นะคะ นะคะ แล้วรากเขาก็จะออกตรงตรงข้อนะคะ ตรงบริเวณข้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ เรื่อยๆจน เราเริ่มพอใจในระบบรากแล้วเราก็สามารถนำปลูกได้เลย แต่ในกรณีที่ว่า แบบนี้ค่ะ เขาไม่ไม่โผล่ยอดมาให้เห็นนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ตัด ตัดตรงนี้นะคะ ลงปลูก แล้วเขาก็จะแตกเง่าใหม่มา ก็โดยปกติก็จะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ก็จะ ออกเป็นต้นเล็กๆขึ้นมานะคะ นะคะ ถ้าปาดลึกหน่อย ก็จะออกมาไวนะคะ นะคะ แต่แนะนำว่าวัสดุปลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็โปะด้วยขุยมะพร้าว หรือจะเป็นพวก แกะ แกบดำนะคะ หรือว่าทรายขี้ไก่ เอ้ย ทรายขี้เป็ดนะคะ ไม่ใช่ทราย คือเป็นทรายขี้เป็ดก็คือทราย ที่ถูกทับถมมานานจนมันเปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ นะคะ โปะด้านบนเพื่อให้แบบ คุมความชื้นหรือว่าจะผสมลงปลูกใน กระถางปลูกหรือว่าเข่งก็ได้นะคะ แต่ฟลอริดาจะค่อนข้างให้หน่อดกถ้าหากหน่อเขาใหญ่สมบูรณ์นะคะเนี่ยค่ะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองเพาะนะคะ แล้วก็ชำ อบแล้วตายนี่ก็ลองชำด้วยน้ำเปล่าดูค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำที่นุ้ยเปิดจากก๊อกเนี่ยค่ะ แล้วก็มาใส่เลยนะคะ แล้วก็วางทิ้งเขาเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมาดูว่าประมาณสาม สามวันประมาณเนี่ยเขาจะเริ่มมีรากเล็กๆออกมานะคะ แล้วเขาก็จะออกรากมาเรื่อยๆนะคะ โดย เราต้องมาดูทุกวันเพราะว่าน้ำเขาว่ารากเขาจะดูดน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวระดับน้ำเนี่ยจะค่อนข้างที่จะยุบไวนะคะ เราก็เลยที่จะ ต้องมาเติมน้ำทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ วันนี้นิกก็ ลาไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมฟลอริดาด่างนะคะ ที่ ชำน้ำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณเจ็ดวัน แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์ หนึ่งหรือถ้ายาวกว่านี้เดี๋ยวก็จะลงปลูกแล้วก็จะ อาจจะตัดตัดตอแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไงเดี๋ยวคลิปหน้าก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ